รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการสอนภาษาที่ได้ทั้งสาระความรู้และความเพลิดเพลินไปพร้อมๆกัน ในรายการซินจ่าวเวียดนาม สวัสดีเวียดนามค่ะ คุณผู้ชมคะ เวลาที่เราไปเที่ยวประเทศต่างๆ เดินช้อปปิ้งกันจนเหนื่อย หิวน้ำจะทำยังไงคะ หลายคนบอกว่าง่ายจะตาย ก็แค่ชี้ว่าเอาน้ำนั้นน้ำนี้ก็ได้แล้ว แหมอย่างนั้นก็ง่ายไปนะคะ ไหนๆรักที่จะเที่ยวแล้ว เราควรมาเรียนรู้ศัพท์เกี่ยวกับเครื่องดื่มกันไว้บ้างนะคะ ถ้าเป็นน้ำอัดลมก็คงไม่ค่อยมีปัญหาแล้วค่ะ เพราะส่วนใหญ่ใช้ทับศัพท์กันอยู่แล้ว แต่ถ้าเราอยากดื่มชาหรือว่ากาแฟขึ้นมา สั่งไม่ถูกเดี๋ยวจะได้เครื่องดื่มประหลาดๆมาแทนนะคะ ตอนนี้เราไปพบกับอาจารย์พิสิฐ อำนวยเงินตรา อาจารย์ภาษาเวียดนาม ประจำคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันดีกว่าค่ะ ดูสิคะว่าวันนี้อาจารย์จะเปิดเมนูนำเครื่องดื่มชนิดไหนออกมาให้เราได้เรียนรู้กันบ้าง ไปเลยค่ะ
Kính chào quý vị và các bạn สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดื่มในภาษาเวียดนามกันนะฮะ ต่อจากความเดิมตอนที่แล้ว พวกเราเรียนเรื่องอาหารเวียดนาม การสั่งอาหารเวียดนามไปแล้ว วันนี้เราจะมาดูว่า เอ๊ะเราจะสั่งเครื่องดื่มในภาษาเวียดนามเนี่ยเขาสั่งกันยังไงนะฮะ ของหวานผลไม้ต่างๆนะครับ เราจะสั่งกันยังไง และการเรียกคิดเงินนะครับ ว่าเราจะพูดอย่างไร ไปลุยกันเลยฮะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเครื่องดื่มภาษาเวียดนามกันก่อนนะฮะว่ามีอะไรบ้าง ขอเริ่มต้นจากเนื้อกหลอก เนื้อกหลอก เนื้อกสวย เนื้อกสวย แปลว่าน้ำเปล่านั่นเองนะฮะ ต่อมาเนื้อขวาง เนื้อขวาง น้ำแร่ จ่า จ่า ชา Trà xanh trà xanh ก็คือชาเขียว ต่อมา trà sữa trà sữa เสือแปลว่านมนะฮะ trà sữa จึงแปลว่าชานมนั่นเอง ต่อมา trà sữa trân châu trà sữa trân châu แปลว่าชานมไข่มุกนะครับ เมื่อกี้พูดไปแล้วคำว่าเสือคำเดียว จึงแปลว่านม ต่อมา sữa tươi sữa tươi คือนมสด ต่อมา sữa chua sữa chua ก็คือโยเกิร์ตนะฮะ ต่อมา cà phê đen cà phê đen cà phê แปลว่ากาแฟ đen คือสีดำ ดังนั้น cà phê đen จึงแปลว่ากาแฟดำ ต่อมา cà phê sữa đá cà phê sữa đá หรือ cà phê nâu đá cà phê nâu đá จึงแปลว่ากาแฟใส่นมนั่นเอง ต่อมา nước ép cam nước ép cam แปลว่าน้ำส้มคั้น ต่อมาคำนี้ควรรู้นะฮะ เพราะเป็น เอ่อเครื่องดื่มที่อร่อยมากในเวียดนาม คือซิงโต ซิงโตก็คือน้ำปั่นผลไม้ ต่อมาเบียร์ เบียร์ก็คือเบียร์นั่นเอง bia hơi bia hơi คือเบียร์สด ต่อมา rượu rượu คือเหล้า rượu vang rượu vang ก็คือไวน์ ต่อมาโค้กนะครับ ไปที่เวียดนามเรียกโค้กคนเวียดนามไม่เข้าใจต้องโกกา โกกา นะฮะ โกกาโกลา ต่อมา กากาวดา กากาวดา ก็คือโกโก้เย็น คำต่อมา sô cô la nóng sô cô la nóng sô cô la ก็คือช็อกโกแลตนะฮะ nóng ก็คือร้อนนะฮะ ช็อกโกแลตร้อนนั่นเอง ต่อมา nước mía nước mía nước mía คือน้ำอ้อย ข้อสังเกตที่อยากจะฝากท่านผู้ชมไว้นะฮะ หากเราต้องการสั่งเครื่องดื่มเย็น เราสามารถเติมคำว่า đá วางลงท้ายเครื่องดื่มนั้นไปได้นะฮะคำว่า đá คำเดียวแปลว่าน้ำแข็ง ลองมาดูตัวอย่างนะครับ trà đá trà đá ก็คือชาใส่น้ำแข็ง แต่ถ้าเราอยากสั่งเครื่องดื่มร้อนทำยังไง ก็เติมคำว่า nóng วางลงท้ายเหมือนกันนะครับคำว่า nóng คำเดียวแปลว่าร้อน เช่น trà nóng trà nóng ก็คือชาร้อน รู้จักชื่อเครื่องดื่มในภาษาเวียดนามกันไปแล้ว คราวนี้เรามาถามตอบเครื่องดื่มกันดีกว่า รูปประโยคการถามตอบเครื่องดื่มในภาษาเวียดนามนั้นไม่ยาก ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยฮะ Anh muốn uống gì Anh muốn uống gì หรือเปลี่ยนประธานอาจจะใช้ว่า chị ก็ได้เป็น chị muốn uống gì Chị muốn uống gì แปลว่าพี่ต้องการดื่มอะไรนะครับเวลาตอบนะฮะลองมาดูรูปประโยคการตอบ Anh muốn uống chị muốn uống นะครับแล้วเราก็บวกกับชื่อเครื่องดื่มไปนะฮะก็จะกลายเป็นว่าพี่ต้องการดื่มแล้วก็บวกชื่อเครื่องดื่มว่าต้องการดื่มอะไรนะครับดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างแรก Chị muốn uống gì ạ Chị muốn uống gì ạ แปลว่าอะไรพี่ต้องการดื่มอะไรครับอะไรคะ มาลองดูรูปประโยคการตอบตัวอย่างบ้างนะฮะ Tôi muốn uống trà xanh Tôi muốn uống trà xanh ฉันต้องการดื่ม trà xanh คือชาเขียว อีกแบบหนึ่งนะครับลองมาดูกัน Anh muốn uống gì ạ Anh muốn uống gì ạ พี่ต้องการดื่มอะไรครับอะไรค่ะเหมือนกันนะฮะตัวอย่างสุดท้าย Cho tôi một ly cà phê đen Cho tôi một ly cà phê đen แปลว่าฉันขอกาแฟดำหนึ่งถ้วยหากท่านผู้ชมไปเวียดนามจะพบเห็นร้านคาเฟ่หรือร้านกาแฟอยู่ทุกมุมเมืองกันเลยตามแต่ละถนนจะมีร้านกาแฟเรียงรายกันอยู่หลายแห่งซึ่งโดยส่วนใหญ่จะขายพวกเครื่องดื่มและก็อาหารจานด่วนเป็นหลักคราวนี้เราลองมาสั่งเครื่องดื่มกันดูรูปประโยคการสั่งเครื่องดื่มในภาษาเวียดนามก็คล้ายๆกับรูปประโยคการสั่งอาหารนะครับลองมาดูอันแรก Ở đây có đồ uống gì Ở đây có đồ uống gì Ở đây แปลว่าที่นี่นะฮะ có đồ uống gì มีเครื่องดื่มอะไร นะครับเวลาเราจะสั่งเราจะพูดยังไงนะครับ Cho tôi lấy Cho tôi gọi นะฮะใช้เหลยหรือ gọi ก็ได้แล้วก็บวกกับชื่อเครื่องดื่มไปนะฮะเหมือนกับรูปประโยคการสั่งอาหารเลยก็จะกลายเป็นขอสั่งแล้วก็บวกชื่อเครื่องดื่มนะครับตัวอย่างแรกลองมาดู Cho tôi gọi một cốc nước dừa Cho tôi gọi một cốc nước dừa ขอสั่งน้ำมะพร้าวหนึ่งแก้วหรือหากท่านผู้ชมอยากจะสั่งเครื่องดื่มง่ายๆนะฮะเราสามารถใช้คำว่า xin ซึ่งแปลว่าขอนะฮะวางขึ้นต้นประโยคได้นะครับก็จะกลายเป็น Xin một chai nước khoáng Xin một chai nước khoáng ขอน้ำแร่หนึ่งขวด chai คือขวดนะฮะดูประโยคต่อมา Xin một cốc sinh tố bơ Xin một cốc sinh tố bơ ขอน้ำปั่น bơ bơ คืออะโวคาโดหนึ่งแก้วนั่นเอง ถัดจากการหาเครื่องดื่มรับประทานเรามาดูกันต่อเรื่องคำศัพท์ที่เกี่ยวกับผลไม้ในภาษาเวียดนามนะฮะซึ่งจะเป็นส่วนประกอบของหลายอย่างเกี่ยวกับการกินในภาษาเวียดนามเริ่มต้นที่คำว่าผลไม้ในภาษาเวียดนามนะฮะมีสองคำได้แก่ฮวากว่าฮวากว่ากับจ๋ายเกยจ๋ายเกยผลไม้แรกที่จะมานำเสนอวันนี้คือเซือเหา เซือเหาแตงโมเสือ เสือมะพร้าว เสือ เสือ สับปะรด cam cam ส้ม bưởi bưởi ส้มโอ quýt quýt ส้มจีน xoài xoài มะม่วง โจมโจม โจมโจม เงาะ ดูดู ดูดู มะละกอ จ๋วย จ๋วย กล้วย แทงลอง แทงลอง แก้วมังกร เซาเซียง เซาเซียง คือทุเรียน ต่อมาคำนี้คล้ายภาษาไทย มังกุด มังกุดก็คือมังคุด ต่อมาแจง แจงคือมะนาว แจงแลว แจงแลว เสาวรส ยอ ยอ องุ่น táo táo แอปเปิ้ล ổi ổi ฝรั่ง dâu tây dâu tây สตรอเบอรี่ bơ bơ อะโวคาโด หงเซียม หงเซียม ละมุด นา นา น้อยหน่า หยาน หยาน ลำไย หวาย หวาย ลิ้นจี่ แม แม มะขาม ซอย ซอย ชมพู่ เล เล สาลี่ มีด มีด ขนุน ต่อมาเรามาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวกับขนมหวานและก็ของหวานในภาษาเวียดนามกันบ้าง ขอเริ่มต้นที่ของหวานภาษาเวียดนาม คือคำว่าแจ่ แจ่ แล้วเราจะสั่งของหวานรวมมิตรทำยังไง ก็เติมคำว่ารวมมิตรในภาษาเวียดนามเข้าไป รวมมิตรภาษาเวียดนามใช้คำว่า thập cẩm ก็จะกลายเป็น chè thập cẩm chè thập cẩm ก็คือของหวานรวมมิตรคำต่อมา แกม แกม ไอศครีม bánh gà tổ bánh gà tổ คือขนมเค้ก Thạch đen thạch đen คือเฉาก๊วย Bánh đậu xanh bánh đậu xanh คือขนมถั่วเขียว Bánh quy bánh quy คือคุกกี้ Hạt hướng dương hạt hướng dương คือเมล็ดทานตะวัน หลังจากที่เรารู้จักวิธีการสั่งเครื่องดื่ม ชื่อเครื่องดื่ม ผลไม้ของหวานกันไปบ้างแล้ว คราวนี้เรามาดูรูปประโยคการเรียกเก็บเงิน หรือว่าคิดเงินนะฮะกับเครื่องดื่ม การคิดเงินในภาษาเวียดนามเนี่ยเราสามารถใช้ได้สองคำ คำแรกคือคำว่า tính tiền tính tiền คำที่สองคือ thanh toán thanh toán ทั้งสองคำนี้มีความหมายว่าคิดเงินหรือว่าเก็บเงินนะฮะ ลองดูตัวอย่างกันบ้าง Em ơi tính tiền Em ơi tính tiền แปลว่าน้องจ๋าน้องขาน้องครับคิดเงินนะฮะหรือเปลี่ยนจาก tính tiền เป็น thanh toán ก็จะกลายเป็น Em ơi thanh toán Em ơi thanh toán น้องจ๋าเก็บเงินนะฮะแล้วถ้าเราอยากจะขอใบเสร็จเราสามารถขอโดยใช้คำว่า xin ได้ก็จะกลายเป็น Xin hóa đơn với Xin hóa đơn với แปลว่าขอใบเสร็จด้วย hóa đơn แปลว่าใบเสร็จนั่นเองนะครับส่วนต่อมาเรามาดูไวยากรณ์ของวันนี้กันบ้างเรื่องแรกผมขอเริ่มต้นที่การเปรียบเทียบในภาษาเวียดนาม จะประกอบด้วยคำว่า bằng như hơn และ nhất นะครับคำว่า bằng คำแรกนะฮะเปรียบเทียบความเท่ากันมีความหมายว่าเท่า ใช้เปรียบเทียบลักษณะทางกายภาพของคนสัตว์สิ่งของที่มีขนาดเท่ากันเช่น Anh thông cao bằng anh Trung Anh thông cao bằng anh Trung แปลว่าพี่ธงสูงเท่ากับพี่จุงนั่นเอง ต่อมา Quyển sách này giá bằng quyển sách kia Quyển sách này giá bằng quyển sách kia หนังสือเล่มนี้ราคาเท่ากับหนังสือเล่มโน้นนั่นเองนะฮะ kia คือโน้น ต่อมามาดูคำว่า như บ้างออกเสียงตาม như คำว่า như มีความหมายว่าเหมือนกับราวกับใช้เปรียบเทียบคุณภาพหรือลักษณะภายในของสิ่งของหรือคนที่เหมือนกันนะฮะตัวอย่างเช่น Chị Thủy và chị Thu ai học giỏi hơn Chị Thủy và chị Thu ai học giỏi hơn แปลว่าอะไรพี่ถุยและพี่ทูใครเรียนเก่งกว่า เรามาดูการตอบบ้างนะครับ Chị Thủy học giỏi như chị Thu Chị Thủy học giỏi như chị Thu สังเกตคำว่า như ที่แปลว่าเหมือนนะฮะดังนั้นประโยคนี้จึงแปลได้ว่าพี่ถุยเรียนเก่งเหมือนกับพี่ทูนั่นเอง ต่อมาเรามาดูคำต่อมาในการเปรียบเทียบคือคำว่า hơn hơn มีความหมายว่ากว่าใช้เปรียบเทียบขั้นกว่าตัวอย่างเช่น Cái máy tính này và cái máy tính kia cái nào nặng hơn Cái máy tính này và cái máy tính kia cái nào nặng hơn แปลว่าอะไรคอมพิวเตอร์ตัวนี้และคอมพิวเตอร์ตัวโน้นตัวไหนหนักกว่า nặng hơn ก็คือหนักกว่านั่นเองตอบได้ว่า Cái máy tính này nặng hơn cái máy tính kia Cái máy tính này nặng hơn cái máy tính kia คอมพิวเตอร์ตัวนี้หนักกว่าคอมพิวเตอร์ตัวโน้น นะครับและคำต่อมาคือคำว่า nhất hơn cả และ hơn hết นะฮะอีกรอบ nhất hơn cả hơn hết ทั้งสามคำนี้มีความหมายว่าที่สุดใช้เปรียบเทียบขั้นสูงสุดตัวอย่างเช่น Ai nhiều tuổi nhất lớp Ai nhiều tuổi nhất lớp แปลว่าใครอายุมากที่สุดในห้อง Chị Hoa nhiều tuổi nhất lớp Chị Hoa nhiều tuổi nhất lớp พี่ฮวาอายุมากที่สุดในห้อง สังเกตนะฮะว่าคำว่า nhất จะนิยมใช้มากสุด ต่อมาคือการใช้คำว่า xong xong มีความหมายว่าเสร็จ ใช้ในประโยคที่บ่งชี้ว่าการทำงานนั้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว และโดยทั่วไปเวลาตอบมักจะมีคำว่า rồi ด้วยเสมอนะฮะ ซึ่งคำว่า rồi มีความหมายว่าแล้วจะวางอยู่ข้างหลังคำว่า xong มาดูตัวอย่างเพื่อที่จะเข้าใจมากขึ้นนะฮะ Anh làm việc xong chưa? Anh làm việc xong chưa? แปลว่าอะไร Anh คือพี่ làm việc ทำงาน xong เสร็จ chưa แปลว่ายัง พี่ทำงานเสร็จยังนะครับ หรือว่าเสร็จหรือยัง เวลาตอบสังเกตจะมี rồi มาด้วย เช่น Tôi làm xong rồi. Tôi làm xong rồi. ฉันทำงานเสร็จแล้วนะฮะ xong rồi คือเสร็จแล้ว ต่อมาดูอีกตัวอย่าง Chị Hoa nói chuyện với anh Đức xong chưa? Chị Hoa nói chuyện với anh Đức xong chưa? พี่ฮวา nói chuyện คือพูดคุยกับพี่ดึกเสร็จหรือยังนะครับ Chị ấy nói chuyện với anh Đức xong rồi. Chị ấy nói chuyện với anh Đức xong rồi. พี่เขาพูดคุยกับพี่ดึกเสร็จแล้ว ต่อมาเรามาดูเรื่องการใช้คำวิเศษบอกระดับ ซึ่งมีสองคำนะฮะที่ยกมา คือคำว่าเฮยกับคำว่าขา เฮยมีความหมายว่าค่อนข้างนะครับ ใช้เวลาเราจะสื่อความไปในเชิงที่ลบนะฮะ แล้วก็บอกระดับที่น้อยกว่าคำว่าขา ตัวอย่างเช่น Anh ấy hơi lo. Anh ấy hơi lo แปลว่าพี่เขาค่อนข้างที่จะกังวลนะฮะ lo แปลว่ากังวล ต่อมา Điểm thi của chị ấy hơi thấp. Điểm thi của chị ấy hơi thấp. Điểm แปลว่าคะแนน thi แปลว่าสอบ คะแนนสอบของพี่คนนั้นหรือว่าพี่เขา hơi thấp แปลว่าค่อนข้างต่ำนะครับ thấp แปลว่าต่ำ ต่อมามาดูคำว่าขาบ้าง คำว่าขามีความหมายว่าค่อนข้างเหมือนกัน แต่จะบอกระดับที่มากกว่าคำว่า hơi นะฮะ และนิยมใช้กับสิ่งที่เป็น positive นะฮะ ตัวอย่างเช่น Em này học khá giỏi. Em này học khá giỏi แปลว่าอะไร น้องคนนี้เรียนค่อนข้างเก่ง ประโยคต่อมา Anh Thông khá cao Anh Thông khá cao พี่ธงค่อนข้างสูงนะฮะขาค่อนข้าง cao คือสูง และหากอยากนำคำวิเศษบอกระดับนี้มาเรียงจากน้อยไปมาก เราก็จะสามารถเรียงได้ดังนี้ก็คือเริ่มต้นที่คำว่า hơi แปลว่าค่อนข้าง มากกว่านั้นก็จะเป็น khá ซึ่งแปลว่าค่อนข้างเหมือนกัน และมากสุดคือ lắm ซึ่งแปลว่ามากนั่นเอง ต่อมาเรามาดูการถามด้วยคำว่า vì sao tại sao และ sao นะฮะ vì sao tại sao และ sao ทั้งสามคำนี้มีความหมายเหมือนกันว่าทำไม ใช้วางหน้าประโยคเพื่อถามสาเหตุ เหตุผล หรือคำอธิบาย และเวลาตอบเราจะนิยมตอบสามคำนี้คือคำว่า vì bởi vì หรือ tại vì อีกรอบนะฮะ vì bởi vì หรือ tại vì ซึ่งสามคำนี้ก็มีความหมายเหมือนกันว่าเพราะว่านั่นเองนะฮะเพื่อที่จะบอกเหตุผลหรือคำอธิบายนั้นๆ ตัวอย่างเช่น Sao hôm qua em không đến lớp? Sao hôm qua em không đến lớp? แปลว่าอะไร Sao แปลว่าทำไมใช่ไหมฮะขึ้นต้นประโยคเลยทำไมเมื่อวานนี้น้องไม่มาเรียน không đến lớp ไม่มาเรียน มาดูข้อตอบบ้าง Hôm qua em không đến lớp vì em bị ốm ạ. Hôm qua em không đến lớp vì em bị ốm ạ. Hôm qua คือเมื่อวาน em không đến lớp น้องไม่ได้มาเรียน vì เพราะว่า em bị ốm ạ น้องป่วยค่ะ น้องป่วยครับนะฮะอีกตัวอย่างเป็นคำถามละกัน Vì sao hôm qua cháu không đến chơi nhà ông? Vì sao hôm qua cháu không đến chơi nhà ông? แปลว่าอะไร Vì sao ทำไม hôm qua เมื่อวานนี้ cháu หลาน không ไม่ đến chơi แปลว่ามาเล่นมาเยี่ยมนะฮะบ้านองนะฮะ nhà ông ทั้งประโยคจึงแปลว่าทำไมเมื่อวานนี้หลานไม่มาเล่นที่บ้านตาบ้านปู่นะฮะตอบได้ว่า Bởi vì cháu có việc ở trường ạ. Bởi vì cháu có việc ở trường ạ. แปลว่าอะไร เพราะว่าหลานมีงานที่โรงเรียนครับที่โรงเรียนค่ะ คราวนี้มาดูการถามว่า tại sao บ้าง Tại sao แปลว่าทำไมเหมือนกันนะฮะ Tại sao hôm qua em không đi xem phim? Tại sao hôm qua em không đi xem phim? แปลว่าอะไร Tại sao ทำไม ทำไมเมื่อวานนี้น้องไม่ไปดูหนังนะครับ เราสามารถตอบได้ว่า Tại vì em phải ôn bài ở nhà. Tại vì Em phải ôn bài ở nhà แปลว่าอะไร เพราะว่าน้องต้องทบทวนบทเรียนที่บ้านครับที่บ้านค่ะ ต่อมาเรามาดูเรื่องการใช้กริยาช่วย hãy đi หรือ hãy จุดๆ đi นะฮะ จะใช้ในประโยคคำสั่งที่ต้องการบอกให้กระทำสิ่งนั้น ตัวอย่างเช่น Hãy đọc câu này theo tôi Hãy đọc câu này theo tôi แปลว่าอะไร จงอ่านประโยคนี้ตามฉัน ประโยคต่อมา Ăn bánh mì đi Ăn bánh mì đi แปลว่าอะไร กินขนมปังสินะฮะคำว่าดีวางข้างท้ายอาจจะแปลว่าสี่ก็ได้นะฮะ นอกจากนี้ยังสามารถอยู่ในรูปแบบไหจุดๆดีก็คือใช้คำว่าไหกับดีมารวมกันได้ด้วย ก็จะกลายเป็น Hãy uống sữa đi Hãy uống sữa đi แปลว่าอะไร ดื่มนมสินะฮะ หรือ Hãy uống sinh tố đi Hãy uống sinh tố đi ดื่มน้ำปั่นสิ เรื่องต่อมาคือการใช้คำวิเศษ thêm nữa thêm nữa นะฮะ มี สามคำเลยนะฮะ มี thêm nữa และ thêm จุดๆเหนือนะฮะ ใช้ตอนไหน ใช้ในกรณีที่ต้องการเพิ่มบางสิ่งบางอย่างนะฮะ เช่น thêm มีความหมายว่าเพิ่มจะวางอยู่หลังกริยา เช่น Anh có uống thêm gì không Anh có uống thêm gì không สังเกตคำว่า thêm วางอยู่หลังคำว่า uống นะฮะ Anh có uống thêm gì không แปลว่าอะไร พี่ดื่มอะไรเพิ่มไหม เวลาตอบนะฮะ ลองดู Anh muốn uống thêm coca không Anh muốn uống thêm coca không พี่ดื่มโค้กเพิ่มไหมนะฮะ ต่อมามาดูคำว่าเหนือ เหนือมีความหมายว่าอีกนะครับ จะวางอยู่ท้ายประโยค ตัวอย่างเช่น Chị Loan muốn uống nước cam nữa Chị Loan muốn uống nước cam nữa แปลว่าอะไร พี่ลวานต้องการดื่มน้ำส้มอีก ดูอีกประโยคหนึ่ง Cô Xuân muốn mua quyển từ điển nữa Cô Xuân muốn mua quyển từ điển nữa แปลว่าอะไร อาซวนต้องการซื้อพจนานุกรมอีกนะครับ ทั้งนี้คำว่า thêm กับคำว่าเหนือสามารถใช้ร่วมกันได้ เราได้ทราบเครื่องดื่มประเภทต่างๆ ในภาษาเวียดนามมากมายเลยนะครับ มันฝึกออกเสียงกันบ่อยๆ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันต่อ
Chào chị, chị muốn uống gì ạ?
Ở đây có đồ uống gì giới thiệu không?
Chị thích uống kiểu nóng hơn hay kiểu lạnh hơn ạ?
Tôi thích kiểu nóng hơn.
Thế chị có lấy cà phê công thức đặc biệt với bánh gato không ạ?
Vâng, cho tôi xin cà phê công thức đặc biệt mà em nói nhé.
Chị đợi em một chút nhé.
Đây ạ, cà phê và bánh gato.
Ừ, chị xin.
คุณผู้ชมคะ ช่วงรอบรู้เวียดนามวันนี้ เราจะไปสัมผัสกับกีฬายอดฮิตของชาวเวียดนาม นั่นก็คือฟุตบอลค่ะ เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจทางด้านกีฬาของชาวเวียดนามกันเลยนะคะทำไมฟุตบอลถึงสำคัญกับชาวเวียดนามนัก เดี๋ยวเราไปค้นหาคำตอบกับอาจารย์พิสิฐ อำนวยเงินตรา ผู้เชี่ยวชาญด้านเวียดนามศึกษากันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คะอย่างแรกเลย รู้มาว่าฟุตบอลเนี่ยสำคัญกับชาวเวียดนามมาก อยากรู้ว่าเขาเริ่มเข้ามาในเวียดนามเมื่อไหร่คะ
ครับเอ่ออย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเวียดนามเคยตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสนะฮะเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศสซึ่งเอ่อคนที่นำฟุตบอลเข้ามาก็คือชาวฝรั่งเศสเนี่ยแหละนะฮะจากจากประวัติศาสตร์ของเวียดนามจะระบุว่าประมาณปี
ค่ะ อ๋อ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก
ค่ะ
นะครับฝรั่งเศสเริ่มคือตอนนั้นเวียดนามเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสแล้วนะฮะคนฝรั่งเศสก็เริ่มเอาฟุตบอลเข้ามาในประเทศเวียดนามคนเวียดนามก็เริ่มมีการเรียนรู้นะฮะตอนแรกจะเป็นที่แพร่หลายทางภาคใต้ของเวียดนาม
อืม ค่ะ
แล้วค่อยขยายขึ้นไปทางภาคกลางและภาคเหนือในช่วงแรกๆฟุตบอลกีฬาฟุตบอลเนี่ยในประเทศเวียดนามก็จะคนเล่นนะฮะจะเป็นขุนนางเป็นทหารฝรั่งเศสเป็นชนชั้นสูงเป็นหลัก
อืม อ๋อ ค่ะ
นะฮะจากนั้นก็ค่อยแพร่ขยายแล้วก็กระจายไปสู่ทุกชนชั้นของประเทศเวียดนามคนเวียดนามก็ค่อยๆเรียนรู้กับกีฬาชนิดใหม่ที่ฝรั่งนำเข้ามา
อืม อ๋อ ค่ะ อย่างนี้อยากรู้ว่าได้ยินมาที่เขาพูดว่าฟุตบอลเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเวียดนามเลย เป็นเพราะอะไรถึงมีคำนี้พูดออกมาคะ
ครับเอ่อฟุตบอลนะฮะเป็นถือว่าเป็นราชากีฬาของโลกเลย
อืม
นะฮะก็คือคนเอ่อเป็นกีฬาที่คนนิยมมากสุดรวมทั้งประเทศเวียดนามด้วยประเทศเวียดนามถือว่าเป็นประเทศที่คลั่งไคล้ฟุตบอลมาก
ค่ะ คลั่งไคล้เลยใช่ไหมคะ
นะฮะใช่ครับบ้านเราเนี่ยคนดูบอลส่วนใหญ่เป็นผู้ชายผู้หญิงจะไม่ค่อยดูแต่ที่เวียดนามใช่ที่เวียดนามเนี่ยผู้หญิงก็ดูฟุตบอลเหมือนกัน
ใช่ค่ะ น้อยเป็นส่วนน้อยค่ะ เท่าๆกันใช่ไหมคะอืม
เท่าเท่ากันนะฮะแล้วก็ที่บอกว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจก็คือเอ่อการที่คนเวียดนามเนี่ยมีความเป็นชาตินิยมนะฮะจะแสดงออกผ่านทางกีฬาฟุตบอลโดยเฉพาะการแข่งขันในระดับชาติ
อืม ค่ะ
นะฮะถ้าเราดูเวลาที่ ทีมฟุตบอลเวียดนามแข่งระดับชาติคนจะแน่นสนามแย่งกันเข้าไปดู
อื
นะฮะแล้วถ้าเราถ้าเราขับรถเข้าไปในเมืองเนี่ยเราขับผ่านทุกบ้านเราจะเห็นว่าทุกบ้านเปิดทีวีดูฟุตบอลหมดเลย
ม อ๋อ ถ้ามีแมตช์ในการแข่งตอนนั้น
โดยเฉพาะทีมชาติใช่
อ๋อ
นะฮะโดยเฉพาะกีฬาซีเกมหรือว่ากีฬา ในระดับอาเซียนเราเนี่ยคนเวียดนามจะติดตามเป็นอย่างมากเลยทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ค่ะ
นะฮะ
อาจารย์คะได้ยินมาว่ากีฬาฟุตบอลในเวียดนามเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเป็นนโยบายหลักเลยเหรอคะ
ใช่ครับคือรัฐบาลเวียดนามเนี่ยได้ออกยุทธศาสตร์การพัฒนาฟุตบอลเวียดนาม
ค่ะ
จนถึงปี สองพันยี่สิบ แล้วก็วิสัยทัศน์ปี
อืม
สองพันสามสิบ นะฮะผมจะหยิบมาให้ดูเป็นบางหัวข้อละกันว่าเขาตั้งเป้าอะไรบ้างนะฮะตั้งแต่ปีปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
จนถึงปี สองพันยี่สิบ นะฮะ
ค่ะ
รัฐบาลเวียดนามตั้งเป้าว่าฟุตบอลชายของเวียดนามหรือว่าชุด ยู ยี่สิบสาม เนี่ยเยาวชน ยี่สิบสาม ปีเนี่ยนะฮะต้องได้แชมป์ซีเกมหรือว่าแชมป์ถ้วยอาเซียนนะหนึ่งถึงสอง
อืม ค่ะ
ครั้ง นี่คือเป้าหมายหลักนะฮะแล้วก็ฟุตบอลหญิงต้องติดหนึ่งในหกของเอเชีย
อ๋อ อืม
ซึ่งซึ่งก็เป็นเป้าหมายที่เวียดนามใกล้เคียงมากนะอย่างที่เรารู้กันว่าฟุตบอลหญิงบ้านเราได้ไปบอลโลกแล้ว
อาใช่ค่ะ
ซึ่งชนะเวียดนาม
ค่ะ
นะฮะก็คือเราเข้าไปในฐานะอันดับสี่ใช่ไหมฮะส่วนเวียดนามแพ้เราก็คือเวียดนามตอนนี้ก็อยู่ในหนึ่งในหกของเอเชียอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เป้าหมายจนถึงปี สองพันสามสิบ อันนี้น่าสนใจ
ค่ะ
ฟุตบอลชายเวียดนามตั้งเป้าติดหนึ่งในสิบของเอเชีย
อืม
แต่ยังไม่ได้ไปบอลโลกนะฮะหนึ่งในสิบ
ค่ะ
นะฮะส่วนฟุตบอลหญิงก็ติดหนึ่งในหกเหมือนเดิมนะฮะตอนนี้รัฐบาลเวียดนามก็มีการ
อืม
ทุ่มงบประมาณให้กับกีฬาฟุตบอลเป็นอย่างมากเพราะรู้ว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนชื่นชอบมาก
ค่ะ
นะฮะถ้าเราลองดูอย่างตัวอย่างเช่นเวลาฟุตบอลซีเกมเวลาเขาแข่งกับไทยเนี่ยเขาชอบมากเพราะเขาถือว่าไทยนี่เป็นเป็นเจ้าซีเกม
ค่ะ
อ่าเขาจะรู้สึกมีความสุขเวลาที่ไทยแข่งกับเวียดนามนะฮะ ทั้งทั้งประเทศเวียดนามจะไปอยู่หน้าจอทีวีเพื่อลุ้น
โอ้โฮค่ะ
นะครับแต่คนเวียดนามเนี่ยน่าชื่นชมก็คือเวลาเขาดูฟุตบอลเขาค่อนข้างจะมีสปิริตมาก
อืม
นะฮะคือวันไหนที่ที่ทีมชาติเขาแพ้เขาก็จะเอ่อทั้งสนามจะเงียบแล้วก็รู้สึกเศร้าที่แพ้แต่เขาก็ยอมรับเขาก็พยายามจะพัฒนาวงการฟุตบอลเขาเรื่อยๆไม่มีการจลาจลไม่มีการอะไรนะฮะคนเวียดนามน่ารักมากเรื่องนี้
อืม ไม่มีการโห่กันเหมือน <chuckles> ค่ะ อ๋อค่ะเอาละค่ะ
ครับ
นี่คือกีฬาที่มีความสำคัญที่สุดนะคะของประเทศเวียดนามค่ะ แล้ววันนี้นอกจากที่เราจะได้รู้จักเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลในประเทศเวียดนามแล้วนะคะ ก็ยังได้เรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆ เกี่ยวกับเครื่องดื่มกันอีกด้วยค่ะ รวมทั้งรูปประโยคในการสั่งเครื่องดื่มในร้านนะคะ ซึ่งดูแล้วก็ไม่ยากเลยค่ะ บอกกันบ่อยๆ บอกกันทุกเทปเลยนะคะว่าถ้าคุณผู้ชมอยากเก่งภาษา สิ่งที่สำคัญคือการฝึกฝนท่องจำคำศัพท์ต่างๆ แล้วเราจะไม่ลำบากเมื่อต้องไปต่างแดนนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการซินจ่าวเวียดนาม สวัสดีเวียดนามแล้ว หงและอาจารย์พิสิทธิ์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ